อ่าพี่น้องชาวสวนยางพาราพระเดชนี่ นี่คือเศษเศษน้ำยางนะ นี่ราดำขึ้นเต็มเลยนะตรงนี้ต้องเอาออกให้หมดครับนะเอาออกให้หมด แต่ว่า ค่อยๆทำนะใช้เสียมค่อยๆทำอย่าทำแรงนะอย่าให้เขาเป็นแผลอีกถ้าเป็นแผลแล้วเชื้อราจะเข้าได้ครับนี่นี่ ช่วยกันทำความสะอาดแล้วแล้วจะพ่นน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซมครับนะ เป็นเรื่องแปลกนะนี่นี่ ท่านอาจจะเคยได้ยินผมพูดเป็นครั้งแรกก็ได้ครับนะนี่แซะออกครับแซะออก ถ้าเราไม่แซะครับนะเราพ่นน้ำยาน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซมมันมันซึมไม่ได้นะมันก็เหมือนหมอ เหมือนหมอที่เขาไอ้ไอ้ ขูดแผลนะขูดแผลนะครับนะทำความสะอาดดีๆครับนะนี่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  ทำความสะอาดครับเพื่อเตรียมพ่นน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูสะเอ็มครับนะ บอกกันต่อๆกันไปนะครับบอกกันต่อๆกันไป นู่นทำทั่วสวนแล้วครับสวัสดีครับ